นั่นแหละคือนี่ยังไงก็พูดตามความเป็นจริงนั่นแหละนั่นแหละพวกการปฏิบัตินั่นแหละก็สาธุโยม
โยมอยากถามพระอาจารย์ว่า ตอนโยมนั่งทำไม ทำไมใบหน้าของโยมมันสว่างมัน ตอนตอนที่มันสว่างนี่โยมตอนแรกโยมจะนั่งพุทโธพุทโธพุทโธ แล้วพอนานๆไปพอ สามสิบนาทีโยมก็จะเปลี่ยนเป็นเข้าออกเข้าออกอย่างนี้
อืม
เนี่ยทีนี้หน้าโยมจะสว่าง บางครั้งโยมก็ตกใจ ลืมตาขึ้นมาดู ก็ไม่มีอะไร
อืม
โยมก็นั่งต่อไปอีก มันก็นิ่ง นิ่งไปเรื่อยๆเห็นแต่ลมหายใจเข้าออกเข้าแต่ไม่เห็นอะไรแต่แต่รู้สึกว่าน่าจะสว่าง
อืม
สว่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่พอนานๆไป แต่พอนานๆไป มันมันจะมีความรู้สึกว่า มันจะมีความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี่ มันจะสบายมันจะเบา เบาไปประมาณห้านาที ห้านาทีพอนั้น บางครั้งมันก็จะมืดมา แล้วบางครั้งก็จะสว่างไป สว่างน่าจะสว่างเหมือนเหมือนเอาไฟมาส่องอะไรเงี้ย
อืม
จะถามพระอาจารย์ว่าต้อง <laughs> มันเป็นยังไง
เดี๋ยวอาจจะบอกให้นะในตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่า ตัวเบาลงสบายดีนะ
สบาย
นั่งได้นานไหม
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ นั่นแหละอาการของโยมนั่นแหละคือตามจริงไอ้สว่างสว่างอยู่ที่ใบหน้าของโยมนั่นแหละแล้วในช่วงที่รู้สึกว่าสว่างสว่างตอนนั้นรู้ลมได้ดีไหม
รู้ค่ะรู้
ลมได้ดีแล้วก็ร่างกายเป็นยังไงบ้างรู้สึก
ร่างกายก็จะสบายไปด้วยค่ะ
สบายเบาโล่งสบายเลย
รู้รู้แล้วก็สบายเราก็จะเห็นแต่ลมเข้าออกอยู่ตรงจมูก
อืม อืมแล้วรู้สึกว่าสว่างสว่างนานไหม
นานค่ะนาน
นานเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่พอนานๆบางบางครั้งโยมก็โยมก็ไม่สนใจโยมก็ดูดูดูลมอย่างเดียว
อืม
บางครั้งมันมันก็จะจะสว่างน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถ้าโยม
อ่า
โยมรู้สึกว่าโยมจะดูอะไรมันก็จะ สว่างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นบางครั้งโยมก็ตกใจ
อ่า
เหมือนเหมือนคนเอาไฟมาส่องหน้าเราอย่างเงี้ย
แล้วความสว่างนั่นแหละมันอยู่ประมาณกี่นาทีไอ้ไอ้ความสว่างนั่นแหละ
อยู่นาน
นานเนาะ
นานประมาณบางครั้งห้านาทีบางครั้งสิบนาที
อ๋อ
สว่างมากๆอย่างเงี้ย
อืมดี ตามจริงไอ้สว่างนั่นแหละมันเป็นนิมิตของอานาปานะโยม เพราะนิมิตเอ่อแต่ละคนแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันนะ บางคนเขาเห็นเหมือนเหมือนการส่งไฟฉายมา บางคนคือ อ่าเป็นเหมือนลักษณะเหมือนแบบ แสงอรุณ บางคนมีลักษณะเห็นมาเหมือนเป็นดวงอาทิตย์มาเลย บางคนเห็นมาลักษณะเหมือนดวงจันทร์มาเลย มาเวิบมาเลยแต่บางคนคือรู้สึกว่าสว่างเหมือนนั่งอยู่ในห้องที่เขาเปิดไฟเลย
ใช่ค่ะพระอาจารย์
นั่นแหละ ลักษณะของโยมเหมือนที่เขานั่งในเปิดที่ห้องเปิดไฟนั่นแหละรู้สึกสว่างแล้วสว่างรู้สึกเอออยู่ตรงนี้และรู้สึกไอ้ความสว่างนั่นแหละมันติดที่ใบหน้าของเราหรือเขาอยู่ห่างๆหน่อย
อยู่อยู่ไว้อยู่ใบหน้าเลยค่ะ
อยู่ที่ใบหน้าเลยนะ
ค่ะ
นั่นแหละโอเคดีนะฉะนั้นคือ มันเกิดขึ้นทุกบัลลังก์หรือยังไง
เพิ่งขึ้นเมื่อวานค่ะ
เพิ่งขึ้นเมื่อวานเนี่ยนะ
ค่ะ ที่โยมนั่งแล้วก็เมื่อเช้า
อืม
เมื่อตอนกลางวันก็ก็ก็ขึ้นแต่ขึ้นไม่นาน
อืม
ขึ้นประมาณสิบนาทีแต่แต่แต่ลมนี่ดูดูได้ตลอดค่ะ
โอเคดีดีฉะนั้นต่อไปนะคือต่อไปนั่นคือขอให้โยมเวลาที่ความสว่างนั่นเนี่ยมันเร็วมาแล้วเสร็จแล้วก็ใครรู้ว่าเออเนี่ยมันสว่างเสร็จแล้วก็ให้เราอยู่กับลมหายใจของเราต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆและที่สำคัญคือไม่ต้องไปสงสัยนะ
ค่ะ
นะไม่ต้องไปสงสัย
บาง บางครั้งโยมก็กลัว
นั่นแหละ อาการกลัวก็จะหายไปอาการของโยมนะต่อไปโยมต้องจำนั่ง เออเวลาเห็นความสว่างนั่นแหละขึ้นมาหนึ่งห้ามตกใจ นะสอง ห้ามสงสัย สงสัยอย่างนี้อันนี้มันเป็น ไฟอะไรใคร
ใช่ค่ะสงสัย
ส่งไฟชัยมาหรือเปล่านั่นแหละ
นึกว่ามีคนมาเปิดไฟ
ใช่ตอนนั้นคือไม่ต้องไปสงสัยละนะไม่ต้องไปสงสัยแล้วก็สามไม่ต้องกลัว เพราะไม่มีปัญหาปัญหาอะไรละนะสามไม่ต้องกลัวสี่ คือไม่ต้องทิ้งลมหายใจนะให้อยู่กับลมหายใจตลอดไป และห้า ห้ามเปิดตาดู ถ้าเปิดตาดูก็หายไปเหมือนกัน
หาย
นั่นต้องจำนะของอันนี้สำหรับของโยมนะหนึ่งห้ามตกใจ สองห้ามกลัว สามห้ามสงสัย สี่ห้ามทิ้งลมหายใจห้า ห้ามเปิดตาดู นั่ง ถามว่าทำไม อ่าอ่าห้ามกลัวเพราะอาการกลัวนี้มันเป็นตัวโทสะนะ เป็นตัวโทสะโทสะนี้เป็นอกุศล ฉะนั้นถ้าเรากลัวขึ้นมาปั๊บอกุศลเข้ามาปั๊บ แสง ไอ้สว่างมันจะหายไปไอ้ความสว่างนั่นแหละมันเกิดขึ้นจากสติของโยมที่ไปรู้ลมหายใจนั่นแหละ มันเป็นตัวกุศลนะ ฉะนั้นแต่ถ้าเรามีความกลัวขึ้นมาปั๊บมันเป็นเป็นอกุศลเข้ามาปั๊บคือมันจะหายไปเลย ฉะนั้นคือให้เรา ไม่ต้อง สงสัยด้วยการสงสัยนี่ก็เป็นตัววิจิกิจฉาพวกเราไม่มั่นใจว่าอันนี้มันเป็นอะไร แต่ให้เรามั่นใจเถอะว่านี่แหละเหมือนตอนนี้เราได้รู้แล้วเออตามจริงคือมันเป็นนิมิตของอนาปาและก็เป็นนิมิตที่แท้จริงด้วย นะปวนิมิตมือที่บอกแล้วมันมีสองแบบนะ มีนิมิตเทียมกับนิมิตแท้ แต่อาการของโยมเป็นนิมิตที่แท้จริงของอนาปาล้วนๆเลย ฉะนั้นเวลาที่เราได้ เจอมาตรงนั้นปุ๊บแล้วให้เรามั่นใจเออนี่แหละอันนิมิตเขาเริ่มปรากฏแล้วแล้วก็อยู่ก็ลมหายใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปนั่นแหละที่สำคัญคือสังเกตว่า แสงขึ้นมาแล้วรู้ลมหายใจได้ดีตัวเบาสบายโอเคละอยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ถึงเวลา
รู้
เวลาต่อไปถ้าแสงนั่นแหละมันเริ่มมันเริ่มอยู่กับโยมไปได้ประมาณ ได้ประมาณสิบนาทีนะ ได้ประมาณแสงนั่นแหละมันเริ่มอยู่ได้สิบนาทีถ้ามันมันมามาติดที่ใบหน้าของเราแล้วโอ้ถ้าเวลามันมาติดที่ใบหน้าของเราแล้วถ้า
ติด
เวลาเราดูลมหายใจก็เห็นความสว่างนั้นแล้วก็ใส่ใจมาที่ความสว่างก็สามารถรู้ลมหายใจได้ด้วย แบบนี้แหละหรือยัง
โยมโยมมองไปโยมก็เห็นเห็นเหมือนจมูกหายใจ
อ่า
แต่แต่แต่ว่าหน้านี่จะสว่าง
อ่า แสดงแสดงให้รู้ว่าคือในขณะนั้นคือเห็นทางลมหายใจด้วยเห็นทางแสงนั้นด้วย เห็นทางความสว่างนั้นด้วยฉะนั้นถ้ามันมีอาการแบบนี้ต่อไปถ้าเขาอยู่กับเราได้ประมาณสิบนาทีแล้วขอให้โยมพูดในใจว่าขอให้ข้าพเจ้าอยู่กับ
ใช่ค่ะใช่
แสงนี้ระยะเวลาครึ่งชั่วโมง นะ ระยะเวลาครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็เขาก็จะอยู่กับโยมนั่นแหละครึ่งชั่วโมงอันดับแรกคือ ทดสอบ หัตถทานให้เขาอยู่ครึ่งชั่วโมงก่อนนะ แล้วก็อยู่ไปแต่ถ้าถ้าแสงนั่นแหละมันเริ่มเริ่มไม่ค่อยสว่าง เริ่มไม่ค่อยสว่างก็ให้เรานั่นแหละมา รู้ที่ที่ลมหายใจมารู้ที่ลมหายใจเวลาเราใส่ใจมาที่ลมหายใจ แป๊บนั้นก็เริ่มสว่างขึ้นแล้วแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปนะอันนี้อาการของโยมนะดีแล้วนะอนุโมทนาด้วยเป็นนิมิตของอานาปานะโยม ดีแล้ว
สาธุ
มาตั้งแต่วันแรกหรือเปล่า มาได้กี่วันแล้ว
โยมมาได้ขึ้นที่สี่นี่ค่ะ
คืนที่สี่นะ
ค่ะ
อ๋อดีดีนะอนุโมทนาด้วยชื่ออะไรนะโยมชื่ออะไรนะ
โยมโนพุกค่ะ
โยมหนบ
ค่ะ
โยมหนบอยู่ที่บ้านหัวดอนนะ
ค่ะอยู่บ้านหัวดอน
สาธุสาธุอนุโมทนาด้วยนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องจกตกใจไม่ต้องกังวลไม่ต้องทิ้งลมหายใจและไม่ต้องเปิดตาดูนะ